วันนี้เอาชนะได้คุณเจริญวันนี้เป็นไงบ้างเอ้าหมดหรือเปล่าอะหมดไหมวันนี้หมดไหมมีไหมมี
ก็ ปกติรายการมันอ่าสิบหกครับผม
เออสิบหกเหรอวันนี้วันนี้
ก็
วันนี้ออสออสวันนี้วันที่เท่าไหร่นะ
ยกมานิดหน่อยเลื่อนมา
วันนี้วันที่เก้าอ๋อเลื่อนมาตั้งห้าวันหกวัน
เลื่อนมาอาทิตย์หนึ่งครับก็
ได้แรงไหมเนี่ยได้แรงไหม
ก็ยังไม่เต็มร้อยครับซ้อมก็ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่
อ๋อ โหยังไม่เต็มร้อยโอ้โหแต่ว่าชกวันนี้ก็ถือว่าพระเอกเลยนะวันนี้นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เออเราช่องช่องไหนที่เราคิดว่าเราเอาวุธเราได้
ก็ดูดูก็
ช่วงไหน
เชื่อว่ายังเอาอยู่ครับ
แรกๆนี่ยังยังดูทิศทางทางลมอยู่ใช่ไหม
ครับ ครับ
ไปเราเราไปได้ช่วงไหน ยกไหน
ก็ยกสี่ครับ
ยกอุ้ยแล้วยกยกสองไม่ได้เหรอ
ก็ได้อยู่ครับ แต่ว่ายกสี่มันเป็น
ยกสองยกสามล่ะ
ยกยกยกชิงครับ
โอ้ได้ยกสี่โอ้รู้
พอดีเห็นน้องกำลังจะมา ผมก็เลย
เออ
เดินขู่ไปนิดนึง
เนอะ
ครับ
น้องกำลังจะมานั่นน่ะ
ใช่ครับ
เดินขู่ยกสี่
โอ้โหเดินขู่เลย
แต่โดนสอบไปตั้งหลายทีไม่ทนได้ โดนสอบบ่อยนะเห็นโดน
เออ มีขอโทษนะตรงเอกคางนี่มีโดนอะไรบ้างอ๋อเป็นแผลแตกโดน
อ่า
แล้วไลฟ์สดขายของ
ศอกป่ะ
คางเนี่ยโดนโดนโดนเท้าน้องครับเพราะตอนตอนผมปัดขา
เออเออ
เท้าน้อง
เออ
ชี้ฟ้าเตะเข้านี่ก็เกือบทะลุครับ
ยกสี่ถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่โดนเดินเดินขู่ขู่น้องเขาเนี่ย เราคิดว่าเราจะกลับมา
ก็อาจจะแพ้ครับ เพราะว่า
เฮ้ย โอ้โหเก๋าเอาเก๋าจริงเลย
รู้รู้ว่าน้องกำลังจะมา ผมก็เลยตัดสินใจเดินครับ
โอ้โหเก๋าเอาอยู่จริงเลยวันนี้ เออ รู้รู้จังหวะ
มีอาชีพอะไรจากใครไหมครับไฟนี้
ก็น่าจะหลักหมื่นเนี่ยครับพี่
ครับ
ฮะอ่าเราจากจากใคร
จากอ่าพี่เบนซ์ครับ
อ๋อ
เบียร์เป็นพระรามสอง
ครับครับ
อ่าเป็นพระรามสองนะพ่อรันอะ
ไอ้ไลฟ์สดขายของอะไรเปล่า
ผมแล้วครับ
เออ
ก็ยังไม่ได้ไลฟ์เลยครับ ก็ขายไปเรื่อยๆ
ขายอะไรขายอะไรขายอะไร
ครับ โอ้ขายขายบ่อยครับขายเยอะ
หลายหลายอย่างเลยใช่ไหม
แต่พอดีมาโดนขโมยขึ้นบ้านตอนนั้นก็เลย
เหรอ โอ้ขโมยขึ้นบ้านมาตอนไหนอะ
ก็ก็เลย ก็เลยไม่ได้ครับ ก็เลยเฟลไปนานนิดนึงครับ ก็เลยออกลูกแบบท้อแท้ครับ
เหรอ มีอะไรมีอะไรหายบ้าง
ก็ทองสิบสามบาทครับ
โอ้ยทองสิบสามบาท
แฟนยังอยู่นะแฟน
โอ้โห
เงินเงินสดอีกครับก็
เหรอตอนนี้ตาม
กว่ากว่าจะกลับมาทำใจได้ก็นานครับ
โอ้โห ตอนนี้ตอนนี้ยังตามตัวอยู่นะจับได้ยัง
จับจับไม่ได้ครับ
จับไม่ได้เลย
จะปีหนึ่งแล้วครับ
เอาเอางี้ก่อนเอาไลฟ์
เพราะพฤศจิกาพอดีปีหนึ่ง
ไลฟ์สดผ่านผ่านไลฟ์สดเนี่ยเอาบอกบอกให้ บอกให้โจรเอาทองมาคืนเอา
ครับผม
บอกให้เลย
วัน
บอกให้เลย ถ้าเกิดไม่เอาทองมาคืนเนี่ยตามล่านะ
ก็กว่ากว่าจะ
ตามล่าตามล่าเดี๋ยวรอเขาตามล่าให้
กว่าจะสะสมได้เหมือนกันครับ
โอ้
ขอคืนสักห้าบาทก็ยังดี
เสียเสียได้เสียดาย
พอดีพอดีผมผมไปซ้อมมวย
อ๋อ
ไม่มีคนอยู่บ้านมันก็
เหรอ
โจรก็เอาเลยครับ
เหตุเกิดเมื่อไหร่นี่
พฤศจิกาที่แล้วครับ
เอ้า
ปีหนึ่งพอดี
เร็วๆนี่เร็วๆนี่ก็ปีหนึ่งพอดี
ดีไม่เอาแฟนมาด้วย
ครับ
อ๋อมันยังไม่เอามาคืนเลย
นะ
เอาไม่เป็นไรเอาน้องบอกว่ามีโอกาสแก้มืออีกโอเคไหมพิกัดเก่านี่แหละขออีกสักตั้งหนึ่ง
ครับก็ ได้ได้หมดครับ ขอขอแค่
ได้หมด มีรายการ
ครับ
เรามีรายการนะ
ครับ
อ่าตอนตอนนี้เอ่อมีโปรแกรมพิเศษไหมล่ะ มีไหม RWS หรือว่า
ก็
มีที่ไหนบ้างที่ติดต่อมา
ยังยังชกยังชกกับเพชรยินดีแล้วก็อาร์เอส
อ่าอ่าอ่าเรื่อยๆอยู่เลยนะมีเป้าหมายไหม
เรื่อยๆครับ ครับผม ก็เป้าหมายไม่มีครับ
อ่า
ขอแค่มีรายการชกครับ
เอาบอกพี่น้องบอกพี่รันหน่อย เอาบอกพ่อหน่อย
ครับผมก็
เอาทำสำเร็จแล้ววันนี้
ครับมือนี้แม่นกะเก็บชัยชนะกับค่ายมวยกับ
อ่า
อ่าสารคามกลับไปให้พอลั่นได้แล้วครั้บ
โอ ยเอาละครับผมมาด้วยกันมาด้วยกัน เอ้า เอ้านอกจากชกมวยเก่งแล้วมีเป็นนักร้องศิลปินด้วยขอสักเพลงหนึ่งอ่ะขอนิดนึงได้ไหมขอได้ไหมสักท่อนหนึ่ง
ไม่ได้ครับมันเหนื่อยครับ
ไม่
เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยโอเค
เอาโอเคโอเคอยู่ดีเลยอยู่ดีเลย